เมื่อวันพระที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพิษณุโลกนำโดยกัลยาณมิตรอาจารย์วันธนาภารังกูลพร้อมครอบครัว กัลยาณมิตรสหรัฐกัลยาณมิตรช่อเพชรเพชรพรหม พร้อมครอบครัวกัลยาณมิตรอาจารย์ละเมียดศรีไตรรัตน์พร้อมครอบครัว ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญด้วยการมาร่วมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ณ ธุดงคสถานพิษณุโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอสุทธจิตโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้กล่าวถวายมัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อน้อมอุทิศส่วนกุศล แด่คุณยายวัลลีชัยศรีพร้อมทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้วัดและศูนย์ปฏิบัติธรรมหลายแห่งทั่วประเทศงดจัดกิจกรรมงานบุญหรือกิจกรรมที่มีการรวมคนหมู่มาก แต่ก็อนุญาตให้ญาติโยมมาทำบุญและถวายภัตตาหารได้ โดยทางธุดงคสถานพิษณุโลกได้ทำการตรวจวัดไข้เพื่อคัดกรองสาธุชนที่มาทำบุญ รวมทั้งให้สวมหน้ากากอนามัยทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แก่พระสงฆ์และสาธุชนที่มาร่วมทำบุญค่ะ